อยหรือใส่น้ำน้อยน้ำมาให้ตาย ถ้าตักใส่นี่ไว้ไม่ตาย
วันนี้ครับ ลากปลาอีกแล้ว มาทำคลิปให้ พี่น้องใน YouTube กับ Facebook ก็ได้ดู
นี่น้ำแปดค่ำครับ
อันนี้น้ำแปดค่ำครับเข้าเขตน้ำอันตรายที่ว่าปลาจับดี อันนี้เริ่มล่างแต่หลังบ้านเลยครับไม่ได้ถ่ายตอนออกจากบ้านเออถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ออกจากบ้าน เดี๋ยวรอชมครับ แต่อาจจะลากปลาเสร็จแล้วไปทอดแหเพื่อไปตกปลาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมเตรียมชมกัน หลังบ้านนะครับนี่ ของหม้อแกงนะ เอาครับตัวแรกโอ้ยลากมาชั่วโมงครึ่ง
ขนาดหน้าลอกหวานเจี๊ยบอย่างนี้ยังไม่ออกเลย
ตัวแรกมาแล้วครับ อู้กระโดดแล้ว วิถีชาวประมงเพื่อนบ้านครับ
มาแล้วครับ นี่ครับผม แต้มแรก
มาแล้วหนึ่งแต้มเอาแล้วครับค่าน้ำมันนะครับหนึ่งแต้ม ไซส์นี้สักเกือบเกือบสองโล
ประมาณโลเจ็ดโลแปดได้ตัวนี้อ้วน
โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวติดตามชมมาตัวต่อไปเพราะว่ามันต้องมีการเบรกปลามันติดลิขสิทธิ์ ดูไม่ได้โอเคครับ เอาตัวที่สองครับกินแล้วครับแถวบริเวณเดิม วนกลับมามันกินอีกที
โอ้รุดแล้ว
อ่า
โอ้ยังยุ่ง
ยังอยู่อยู่มันย้อนสอนย้อนสอน ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ครับ
ใหญ่ รู้ว่าหน้าลอกอ่อนก็ไม่รู้
เพราะมันไม่หมุนมานะบิดบิดนะลอกอีกหมุนนะลอกอีกบิดอีก
ลอกมันไม่ค่อยดีตัวนี้ กระพงแดงก็เปล่า
สากประสากครับ
ไม่ใหญ่ครับ สองกิโล
หางหางหางเสือหมุนหมุนแล้ว
เออรุดจริงตัวนี้แหมเอ้ยรุดจริงตัวนี้ ไม่ยากเล มันยังไงวะตัวนี้ทำไมมันขี้หลุดจังวะ เฮ้ย
หลุดไปซะแล้ว
ขี้หลุดชิบหายเลยตัวนี้ หลุดแตกแล้ววะ
เอาสามแบบที่เดิมเมื่อกี้หลุดไป
เอ้ย
ตัวนี้
ต้องไม่หลุดสิ จะหลุดได้บ่อยอะไรจัง ต้องกินแล้วติดกินแล้วติดสิ กินแล้วติดสิ แม่งไม่เจอแล้ว
<laughs> ตัวเดิมเปล่าปากเป็นแผลเปล่า
บ้า ผู้มันนั้นเนี่ย โอ้โหหน้าลอกไม่ออกเลยครับตัวนี้ยิ่งเล็กแรง
ลูกคอกลูกคอก ผ่านไซมาได้ยังไงเมื่อกี้ให้ลากผ่าไซมาเลย
เออไม่เห็น มองมาถุนไปไม่เห็นเลย ไรกิโลกว่าๆครับ อ่า นี่ครับ โอ้โห
โอเค
มาหัวเผลอมาเลยดูนี่ เด็กจริงๆ ติดลูกตามาด้วย โอ้โห โคตรเด็กเลย ใหญ่ผมแดงแท้เลย แดงแดง
แดง
แดง ผมแดง เฮ้ย นี่ไม่ต้องตก นี่ครับ มาแล้วต้องแตะหากระพงแดง แล้วก็ได้สมใจนึกครับกระพงแดง ไปหนึ่งกิโลครับผม
ช่วงบ่ายครับ
แต้มที่หกครับแต้มที่หก
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายกินอีกแล้วครับแต้มที่หก
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต้มที่หกกัดแล้ว สวยครับ สั้นอ้วนป้อมเลยนะ สวยหน่อย นี่ครับ
สองโลกว่าครับ สวย
สองโลกว่าครับอ้วน
ต้นปัก
อ้วนอ้วน แต้มที่เจ็ดครับสากน้อย
แต้มที่เจ็ดครับแต้มนี้ กินต้นบ่ายประมาณบ่ายสองครึ่ง
แต้มที่เจ็ดกับสากน้อย
แต้มที่เจ็ดของหนึ่งวันนี้ กินต้นบ่ายประมาณบ่ายสองครึ่งครับวันนี้
มีแต่ตัวนี้ ตัวนู้นไม่กระดุกเลย
เขียว กินระเบิดเถิดเทิงโอเคครับ
ครับ แต้มที่เจ็ดกับสากน้อย
มาแล้วครับ
ตัวที่แปดครับ
ตัวที่แปดครับ กินตอนบ่ายสาม
โอ้โห โอ้โหเพื่อนไว้สิบเจ็ดตัว
ปล่อยยาวด้วย ปลาอยู่ไกลด้วย
โอ้โหเพื่อนไว้สิบเจ็ดตัวครับ เพิ่งจะได้ตัวที่แปดเลย มีน้ำหนักหน่อยสองกิโล ยังไม่ได้ทีเลยว่า ตัวได้ ว้าฉลาม สวยงามครับ
เรียบร้อยครับ ตัวที่สิบเจ็ดครับ <laughs>
ร้อนจัดครับไม่ไหว
แดดก็ร้อนครับ โคตรทรร้อนเลย ดากปลาด้วยกลางร่มด้วย
ร้อนจัด หาจะกินแล้ว จ้าเน่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่า อ่า กิน
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
กิน กินข้ามค่ากล้องเลยครับ เปิดกล้องพอดี
เห็นไหมล่ะ หลุดไปแล้ว
อ้าว หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว ขากล้องหลุดไปแล้วหลุดขากล้องเลย
หลุดคากล้องเลย ตัวมันเล็ก
แหม
ตัวมันเล็ก
ตัวเล็กหน่อยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ยังไม่ใหญ่ ขากล้องเลยตัวนี้ เดี๋ยวมันจะกินตรงนี้ ตัวไม้ตัวไม้ ปลาอุ้ยเลยดูครับ
หลุดไปเสียแล้ว
อ่า โชว์กล้องหน่อยไม่ได้ตกใจ หลุดซะงั้น
แหมไม้เสียวได้หัวกลับ หลุดไปอีกหนึ่งตัวครับวันนี้วันนี้หลุดสองสามตัวแล้ว ไม่ได้ถ่ายก็มี เดี๋ยวรอชมรอชมเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับไปน่าจะกินที่เดิม กินอีกแล้วครับ
เป็นจริงๆ เป็นจริงๆครับนี่ โอ้กินดุจริงๆ
กินดุมากเลยเพนนี่ครับ ลอกเพน กินอยู่คันเดียวไหม เก้าตัวที่เก้ากินสักแปดตัวครับ
โลแปดครับ โลแปดโลแปด เห็นไหมโลแปด
เรียบร้อย
ชัดเจนจริงๆดูลูกเดียวหลัง
ตัวที่เก้า
แต้มที่เก้า
กินคันนี้แปดตัว
กินอยู่คันเดียวครับ
สวยงามก็สวยงามเก็บแต้มเรื่อยๆ
อ่า
ไปสามครึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวรอชมกัน ตัวถัดไป
โอ้มาแล้วครับ
ตัวนี้ใหญ่อะพ่อ
เนอะ
ตอนนี้มีสายมีสาย
มาแล้ว
เอียงไปก็ได้พ่อเอียงไป เอียงไป เอาชัวร์เอียงเอียงไปหน่อยเรือโค้งๆไปอ่ะ
ไหนครับ
นานๆจะเจอมีไซส์สักที
ตรงนี้มีไฟตรงนี้ นี่มีไฟครับตัวนี้สองแปดอีกแล้ว สองครึ่งตรงนี้ตัวนี้ สองสามแล้วตัวนี้ ใหญ่ตัวนี้ โอ้ย
มาช่วยครับ
ต้องช่วยครับของใหญ่ของใหญ่
ไม่อยากไม่อยากให้ ไม่อยากให้พลาด
ของใหญ่ของใหญ่สามไซส์สามได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
ต้องมาช่วยครับไม่อยากให้พลาดเพราะว่า
ไซส์สามได้
ทั้งวันแล้วแม่งจะหาตัวใหญ่ไม่ได้เลย
ตัวแรกครับตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วจะกลับแล้ว
เออ แหมสิบตัวสิบโลครับดีได้ตัวนี้มา
สวยงามสวยงาม
โอเคครับสวยครับ
ตัวที่สิบเอ็ดครับใหญ่ครับ
สวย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 
ตรงนี้ของใหญ่ตรงนี้
โอเคโอเค เอากินซ้ำอีกเลยครับ
โอ้โหเบิ้ลเลยครับ
เบิ้ลเลยกินตรงนั้นเสร็จยกขึ้นเรือปุ๊บก็กินแค่นี้ต่อ
เบิ้ลเลยครับเบิ้ลเลยครับ โลแปดแล้ว เออไม่ได้มันทำยาก เจ็ดแม่ ไอ้ห่า ไม่เติมแล้วมันจับยาก โอ้โห เบิ้ลนะครับสองตัว
เบิ้ลนะโอเคโอเคโอเค รีบครับตรงนี้ชั่วโมงเวลาเป็นนาทีเป็นทอง ห้าโมงยี่สิบแล้ว
ฝนก็จะมาปลาก็จะกิน
สิบสองตัวในรัง ลูกย่อยลูกย่อย
ต่อกันเลย
โอ
ยังมีอีก
้ วิวพังงาเขาสวยป่ะครับ
เดี๋ยวยังมีอีก
อืม ตอนเช้ามีหมอกตอนเย็นมีฝน โอ้ ดูเขา ลูกโน้นดิเขาช้างข้างหลังเขาโตนในโตนตากแดด
ถนนนะ
ผลงานวันนี้ครับ
นี่ครับของแถม
ผ้ายังเอา
ประมาณได้ประมาณนี้
ของแถมมาตัวหนึ่ง
ฝนโคตรตก
ฝนตกหนักเมื่อกี้
นี่ ตัง
อ่าถ่ายตังกันนั่น
ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ่ะโอเค
จะได้ทำคลิปใหม่ๆสวยๆให้ชมครับ